ฝ้ายมีไหนฝ้าย ฝ้ายที่จะมัด จะตอม เอาอันนี้อันนี้อันนี้
เอาไปคล้องคนเดียวอ่ะ
มีไหนที่อ่ะ
เออนะต้องเข้ามาใกล้มากมันจะตื่น
อืม เราจะไปแล้ว เราจะไปแล้ว
พัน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 
พันที่เขาเลยอ่ะ
ครับพันที่เขาเดี๋ยวนี้ใส่ก่อนเดี๋ยวครับอันนี้พวงมาลัยคล้องเลย เดี๋ยวนะตัวนี้ตัวไป
กระถิน
อาจารย์เอานี่ทองของ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานั่นให้เอานั่น เอานี้ก่อน
อ่าแป๊บนึงของพี่ไออีกแป๊บนึงของหนูค่ะ ของหนูเอาไว้บนตึกนะคะ แล้วก็ของพี่ไอเดี๋ยวพี่ไอถือมาค่ะ ค่ะ
อ้อมคอเลยไหม
อาจารย์ที่ฟาร์มโคนมมีทำขวัญควายอาจารย์มาไหม ตอนนี้ค่ะ ทำขวัญควายค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปาระวังพี่ปาระวัง
โอ้มือสั่นนี่ คือ ผมตัวจริงไงอาจารย์ ทำไมทำไมสั่น
สั้นๆอย่างนี้มันเหยียบ
โอ้โอ้โอ้
อันนี้มันเลยครับ
มาที่ไหนคะ
อันนี้มัดเขา อันนี้มัดเขานี่ อันนี้ นี่วางท่านอ่ะก็ได้ผิว แล้วจะมัดลุ่ม มัดบุญมัดบุญอุ่นมัดบุญ มัดท่านเลย ตัวกล่องนั่น
ต้องมัดข้างบน
ครับ อันนี้ไปมัดกับบุญเลย
ดูพวกนั้นก่อน
เอาเดียวกัน
อาจารย์อ่ะ
ครับเราไปรวมกันบุญเลย
อาจารย์ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้เพิ่นนั่งตัวเดียวตัวเดียวมัดมัด
ตัวนั้นมัด
มัดมัดครับ
ดำ ก็คือรอน
มัดเลยมัดเลย
โอ้
เดี๋ยวก่อนไปเอาไปนั่งขังไปเดี๋ยวคืออันเอาเก้าอี้น้องนั่งตัวเฝ้าแต่มันเหมือนแล้วก็เอายามาให้คือเหมือนนี่เลย ไปทำพิธีเราไปสวดมนต์ไป
เอาของกดอันนี้ลงไปมากเดี๋ยวมันจะหลุดพันหัวมัน
เดี๋ยวขอภาพด้วยค่ะทุกคนหันหน้ามาหน่อยนะเจ้าอาจารย์สมปอง
ได้น้อง
มันมันมันจะตื่นมันจะ
เดินช่วยช่วยช่วย
เอาละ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 
งงเอาอะไรใส่ไว้
ไม่เคยไม่เคย
ใช่มาโดนลุมไม่อยากเหม็นในดอกนั่นหรือเปล่าวะ
เหม็นดอกดาวเรืองครับ
ไอ้นั่นน่ะเออเก็บตะวะ
ดูแย่งควายแย่งควาย
ตัวนั้นตัวนั้นมันแผล
หน่วยเขาให้ควายกินนะ
ตัวนั้นมันไม่ค่อยนั่นแผล
เออเออ
เดินหน้าพายก็
No no it's not กินข้าว It's not ข้าว
ข้าวมันไก่
กินกินข้าว
อ่า
ข้าว What the fuck
ถ่ายคำนี้ถ่ายกินข้าว
อ่ะ
ตัวนี้ก็คูณดีตัวนี้นั่นไม่ได้ตัวนี้
可爱哦，绑成这样。
ทำงานมา
รับเป็นรับเป็น
มันหิวแล้วเนาะ
他如果回答你，你就会吓死。
ยากยาก
แล้วสิ
รับ So this is cap.
เราสิ
ถ้ามันแบบเข้ามาใกล้กับ
Say
เดี๋ยวจะพาตัวนี้กิน
กิน
ว่าเอามา
กินแกกินแก
กิน
กินหญ้าอ๋อกินหญ้า
สมันตา จักวะเรตุสกันจุเทวตาสัทธัมมังมุนิรจัสสะสุนันตสกโมตตังสรจังสัเสนังสัพพันตุนวิทังปริตานุภาโวสตารกตุปริตวานะเมตังสมเมตา พระทันตาอวิกิตาจิตาปริตาพนันตุสักเคกาเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมา เน ทีเประเทจะคเมจรุวนาคหะเนเคหาวนุมเกเตภุมาจยันตุเทวา ชยสาวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนาจารโรอายัมพทันตา ธรรมสุวนาการโรอายัมพทันตา ธรรมสุวนาการโรอายัมพทันตา สาธุสาธุบัดนี้นะบัดนี้คณะอันตรอบัดนบัดนี้ อาจารย์ นายสัตวแพทย์ไพโรจน์พงศ์กิดาการรองคณบดีฝ่ายบริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้พร้อมด้วยข้าพเจ้าอาจารย์บุญคงคาแก้วขอประดิษฐานอัญชุลีประนมขึ้นเหนือศีลสิโรเทวดาเจ้าจงปรีปราโมทมเนสารมโนสารแห่งองค์พระมหากษัตริย์คติวงศ์อดุลเดชอิท้าวไทเวศตัวที่สาม